คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้ที่นี่ Thaipbs ได้นำเสนอภาพสถานบันเทิงวิปหนึ่งหกแปดย่านทองหล่อนะคะที่พบว่าหลังจากมีข้อร้องเรียนเข้ามานะคะทีมข่าวไปตรวจสอบในช่วงกว่าสองเดือนที่ผ่านมาพบว่าให้บริการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดค่ะและพบว่าหลังจากที่ได้สัมภาษณ์ทั้งพ่อค้าแม่ค้านักท่องเที่ยวและคนขับรถแท็กซี่ที่ผ่านไปบริเวณนั้นนะคะยืนยันตรงกันว่าสถานบันเทิงแห่งนี้เปิดให้บริการจนเกือบรุ่งเช้าถึงแม้จะตั้งอยู่ในอาคารเดียวกับสำนักงานเขตวัฒนาและห่างจากสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อเพียงห้าร้อยเมตรค่ะเมื่อคืนหลังจากออกอากาศไปแล้วทีมข่าวกลับไปที่สถานบันเทิงแห่งนี้อีกครั้งค่ะ
คิวรถแท็กซี่ที่จอดรอผู้โดยสารหน้าอาคารลิเบอร์ตี้ที่ตั้งสถานบันเทิงวิปหนึ่งหกแปดและพ่อค้าแม่ค้าที่เข็นรถมาเพื่อรอขายของที่นี่เป็นประจำทุกคืนถึงรุ่งเช้าแสดงให้เห็นว่าเวลาปิดให้บริการของที่นี่เป็นที่รับรู้อย่างกว้างขวาง
ข้างในเป็นผับ
รถจอดตึมเลย
เป็นผับอยู่ข้างใน
อะไรนะ
จะมีผับอยู่ข้างใน
มีผับอ๋ออ่ะแล้วนี่เขายังไม่เลิกเหรอ
ตีตีสี่สี่
ตีสี่เลยเหรอ
ตีสี่กว่าๆกับตีห้า
เอาเขาให้ปิดแค่ตีหนึ่งตีสองแล้วทำไมปิดตั้งตี
ตีสอง ก็มีบางร้านเหมือนกัน แต่เขาเสียเยอะ เขาจ่าย
บางร้านเขาเสียตังค์เนี่ยเหรอ
เขาเสียเยอะ
อ๋ออย่างนี้แสดงว่าพี่พวกพี่ก็มาตรงนี้ประจำมาเลย
ถ้าไม่มีที่เปิดอย่างนี้ก็ขายไม่ได้แล้ว
เอาไม่ใช่แล้วร้านปิดถึงตั้งตีห้าแล้วสอนอไม่นั่นเหรอ
อ๋อ เส้นใหญ่ อยู่ที่เส้นเนี่ย
ก็ดี
เส้นใหญ่
หลังจากออกอากาศเมื่อคืนที่ผ่านมาทีมข่าวแฝงตัวเป็นนักเที่ยวย้อนกลับไปที่สถานบันเทิงแห่งนี้อีกครั้งในเวลาเกือบสามนาฬิกา บรรยากาศลานจอดรถค่อนข้างเงียบแต่ก็ได้ข้อเท็จจริงว่าทำไมลานจอดรถเวลาสามนาฬิกาจึงยังไม่มีนักเที่ยวกลางคืน
ทำไมเงียบๆอ่ะพี่
อ๋อเมื่อกี้มันปิดไปพักนึงอะ
อ๋อ
วิปหนึ่งหกแปดปิดตามเวลากฎหมายเวลาตีสองเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่กลับมาเปิดอีกครั้งหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมง ไม่นานนักเที่ยวทยอยเข้าไปใช้บริการแน่นเหมือนทุกคืน เหตุการณ์ยังคงเป็นไปตามปกติไม่มีตำรวจเข้าไปตรวจสอบแต่มีพนักงานรักษาความปลอดภัยของร้านเดินตรวจตราภายในร้านมากกว่าทุกวัน วิปหนึ่งหกแปดตั้งอยู่ในอาคารลิเบอร์ตี้ซึ่งเป็นอาคารสำนักงานให้เช่าซอยสุขุมวิทห้าสิบห้าและเป็นที่ตั้งเดียวกันกับสำนักงานเขตวัฒนาขณะเดียวกันก็อยู่ห่างจากสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อไม่เกินห้าร้อยเมตร ผู้อำนวยการเขตวัฒนายอมรับว่าสถานบันเทิงแห่งนี้ฝ่าฝืนพรบสองฉบับที่อยู่ในความดูแลของกรุงเทพมหานครคือพรบควบคุมอาคารและพรบการสาธารณสุขซึ่งสำนักงานเขตได้แจ้งความดำเนินคดีที่สน.ทองหล่อกับร้านวิปหนึ่งหกแปดตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม หลังจากไทย พี บี เอส นำเสนอข่าวนี้ แต่ผ่านมาสองปี คดีที่แจ้งความไว้ยังไม่คืบหน้า
ในส่วนของอาคารเนี้ยซึ่งเขาเปิดเป็นสถานบริการอันเนี้ย เจ้าของเนี่ยเขาเขาขอเช่าจากอาคารลิเบอร์ตี้เป็นสำนักงานนะครับแต่ตอนหลังได้มีการเปลี่ยนแปลงการใช้มาเป็นสถานบันเทิง ซึ่งก็ถือว่าผิด เข้าข่ายผิดพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร ในเรื่องของการใช้อาคารผิดประเภทนะครับในตรงนี้เราก็ได้ดำเนินคดีในส่วนการการใช้อาคารผิดประเภทไปแล้ว เราเอาคำสั่งไปแล้วร่วมร่วมปีหนึ่ง การเปิดกิจการในสถานนี้ต้องมีการขออนุญาตเรื่องการจำหน่ายอาหารนะครับซึ่งในผับก็ต้องมีการจำหน่ายอาหารสถานบันเทิงก็มีการจำหน่ายอาหารซึ่งเขาไม่ได้ขออนุญาตเราก็ออกคำสั่งให้เขามาขออนุญาตเรื่องการจำหน่ายอาหารและไปแล้วนะครับอันนี้ทำตั้งแต่ปีห้าสามแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ ส่วนอีกข้อหาหนึ่งก็คือเนื่องจากเป็นสถานบันเทิงก็จะต้องมีการ เปิดดนตรีมีเสียงดนตรีหรือประเภทต่างๆซึ่งมีเสียงอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องขออนุญาตเช่นเดียวกันกับสำนักงานเขต ทางสำนักงานเขตก็ตรวจสอบแล้วว่าก็ไม่เคยมีการขออนุญาตเรื่องนี้เราก็ออกคำสั่งให้หยุด ดำเนินการในเรื่องนี้ซึ่งก็มีการฝ่าฝืนตลอดมาตรงนี้เราก็ส่งดำเนินคดีการดำเนินคดีก็คือเมื่อแจ้งคำสั่งแล้วไม่สามารถไม่ไม่หยุดประกอบกิจการในส่วนที่เป็นความผิดตามข้อหาต่างๆที่ที่เล่าไปเนี่ยนะฮะเราก็ต้องส่งพนักงานสอบสวนคือสน.พื้นที่นะครับทางสน.พื้นที่ก็ต้องเรียก ทางโจทก์หรือจำเลยทางผมไปด้วยนะครับเมื่อสอบสวนแล้วก็ส่งฟ้องศาลตรงนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของสน.ท้องที่อยู่
ทีมข่าวไทย พี บี เอส ติดต่อขอสัมภาษณ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อเพื่อสอบถามถึงการตรวจสอบการให้บริการของสถานบันเทิงแห่งนี้ทั้งเรื่องเวลาและใบอนุญาตประกอบการรวมถึงความคืบหน้าของคดีที่กทมได้แจ้งความไว้แต่ได้รับการปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล